สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกร หรือลัคนามังกรนะคะถ้าท่านทราบว่าท่านอยู่ลัคนาอะไรก็ดูประกอบกันได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงดาวนะอ่านเรื่องราวของชาวมังกร อ่านะคะในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะก็วันนี้วันที่ สิบเอ็ด นะคะวันที่ สิบเอ็ด มกราคมเนี่ยเรามองตามดวงดาวที่อยู่แต่ละราศีอยู่ณตอนนี้นะคะก็ ยังให้ผลดีกับชาวราศีมังกรนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าชาวมังกรเองก็คือดาวประจำตัวของท่านก็คือ ดาวพระเสาร์อยู่เรือนของท่านเองก็คืออยู่บ้านของตัวเอง อ่าบ้านของตัวเองเป็นใหญ่ในบ้านนะคะมีความมั่นคงมีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะคะก็ไม่มีปัญหาอะไรโดยเฉพาะนะคะอาจารย์มองมีดาวพระพุธเนี่ย มากุมกับดาวพระเสาร์ให้ความหมายในแง่ของคู่สมพล คู่สมพลก็หมายถึง เขาเรียกว่าความยิ่งใหญ่ก็ได้แล้ว พระพุธเนี่ยมาจากเรือนอริสุภะนะคะ อริอาจจะมีเรื่องของปัญหาอุปสรรคเรื่องเอกสารเรื่องอะไรที่เดินเรื่องอยู่ก็ได้ในความหมายของพระพุธนะคะหรือมาจากเรือนสุภะเรื่องของเอกสารการเดินทางอย่างเงี้ยนะคะหรือเรื่องการขอ ตำแหน่งการ อขอเรื่องการโยกย้ายในเรื่องงานก็ได้นะคะสุภาพคือการเดินทางคือการโยกย้ายได้ใช่ไหมชาวมังกรอาจจะมีการดำเนินเรื่องเรื่องนี้อยู่นะคะ เพราะว่าไปกลุ่มกับดาวกัมมะคือพระศุกร์เพราะนั้นก็เป็นเรื่องของการบางท่านก็อยากย้ายไปกินตำแหน่งใหม่ไปหน้าที่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งไปเดินเรื่องกับเรื่องของหน่วยงานราชการหน่วยงานแบงก์อะไรก็ได้นะคะก็จะเป็นเรื่องนั้นอยู่นะคะ หรือบางท่านชาวมังกรก็อาจจะมีเพิ่งเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องของงานใหม่ๆนะคะตำแหน่งดาวพระศุกร์คือบุตรบุตตะนะมากลุ่มกับดาวพระพุธคู่ธาตุน้ำแต่ยังไงก็มองในมุมดีสำหรับชาวมังกรนะคะโอเคค่ะเรามาเริ่มพยากรณ์ช่วงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือพรุ่งนี้วันที่สิบสองมกราคมเนี่ยนะคะดาวพระพุธที่อยู่เรือนมังกรน่ะทับลักษณ์อยู่เนี่ยเขาจะเดินถอยหลังลงมาตรงเนี้ยนะคะ พระพุธเดินถอยหลังมาที่ ราศีธนูซึ่งเป็น วินาศลัคนาละ นายเมื่อเป็นวินาศอ่ะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นมีผลยังไงกับ กับชาวมังกรนะคะมีผล มีผลก็เมื่อกี้ที่อาจารย์พูดว่าใครเดินเรื่องเอกสารล่ะใครเดินเรื่องอะไรอยู่ข้อมูลอ่าหรือเรื่องทำการโยกย้ายไปกินตำแหน่งใหม่ความรับผิดชอบใหม่ๆขอหัวหน้าคำว่าสุภาพแปลหัวหน้าเจ้านายอยู่ไหมอ่าไปเดินเรื่องกับหน่วยงานราชการอยู่ไหมพระอาทิตย์อ่าอยู่ตั้งรับอยู่ตรงนี้ มันก็แปลว่าเรื่องต่างๆจะคลี่คลายและจบลงทำไมถึงบอกอย่างนั้นก็พระอาทิตย์มาจากเรือนมรณะไหมคะมรณะมาอยู่วินาศก็แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็วินาศมันก็คือจบ จบปัญหานั่นเองอริปัญหาอุปสรรคเอาถ้ามีศัตรูศัตรูก็แพ้ภัยละชาวมังกรก็ไม่เกิด อะไรเกิดขึ้นในเรื่องของความเสียหายท่านก็ยังมั่นคงของท่านทำอะไรท่านก็ยังมีความสุขของท่านอย่าลืมดาวพระศุกร์ถึงแม้จะมองว่าเฮ้ยมันเป็นดาวคู่ศัตรูนะจริงๆแล้วอย่าไปมองแบบนั้นนะเขาอยู่ในภพที่ดีนะในภพที่ดี แถมตัวเองอยู่บ้านของตัวเองใครจะมาทำร้ายอะไรได้ที่จริงพระศุกร์ก็เป็นสีของพระเสาร์ตามทักษะไทยอยู่แล้วนะคะก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรแบบมากมาย อาจจะมองในแง่ดีที่อาจารย์พูดไปตะกี้ด้วยซ้ำในเรื่องของการลงทุนการเริ่มต้นเพราะมาจากเรือนบุตตะอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ทีนี้เรามามองอีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่าปัญหาอุปสรรคจบเพราะคำว่า มรณะวินาศนั่นเองนะคะเอกสารอะไรที่ไปเดินเรื่องไว้ก็จะ เอามาแก้ไขใหม่ทุกอย่างมันก็คลี่คลายและจบลงแบบสมบูรณ์แบบดีต่อ ชาวมังกรนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือมองความหมายดาวที่เขามาเจอกันนะคะทีนี้พอวันที่ สิบสี่มกราคมปุ๊บเนี่ยดาวพระอาทิตย์เนี่ยเขาจะเดินขึ้นไปที่ ราศีมังกรก็ไปเจอกับ พระศุกร์เป็นคู่สมพลอ่าพระอาทิตย์กับพระเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟแล้วจะเกิดอะไรนะคะในเมื่อพระอาทิตย์มาจากเรือนมรณะแล้วมาทับลักษณ์อ่ะ มรณะทับลักษณ์ถ้ามองนะคะอาจารย์มองอย่างนี้นะคะว่า หนึ่งชาวมังกรเนี่ยนะอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้อง เอ่อนำเรื่องเก่าๆสิ่งเก่าๆอ่ะมามาทำใหม่โดยเฉพาะงานนะคะกลุ่มกับพระศุกร์ที่มาจากเรือนอ่ากัมมะบุตตะเนี่ยบุตตะคือเอามาทำใหม่อ่ะนะอะไรที่มันมันเหมือนช่วงหนึ่งท่านไม่สนใจท่านเพิกเฉยนะท่านไม่ได้สนใจแล้วพอมา กลุ่ม กับดาวพระศุกร์ในภพ มาจากเรือนกัมมะบุตตะก็เลยแปลว่าเอาเรื่องเก่าๆขึ้นมาทำใหม่นะคะอ่าท่านก็จะทำแบบนั้นแล้วก็อีกอย่างก็อาจจะมุมมองในแง่ว่า เอ่ พระศุกร์คือดาวความรักได้ด้วยนะคะถ้ามองเป็นดาวความรักได้ด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นคนรักเก่าอยู่ๆติดต่อกลับมาอ่ากลับมาเริ่มต้นกันใหม่พูดคุยกันใหม่ อ่ะก็มุมมองเป็นแบบนั้นได้ด้วยนะคะหรือแม้กระทั่งบางท่านอยู่ๆเจ้านายเก่าอ่าหัวหน้าเก่าติดต่อกลับมาเรียกตัวท่านกลับไปอ่าเสนอเงินเดือนนะเสนอสิ่งที่ดีๆให้ ก็อยู่ที่ตัวชาวมังกรแหละว่าจะรับหรือเปล่าเพราะตอนนี้ท่านก็มั่นคงของท่านอยู่แล้วนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในกรณีที่ดาวพระอาทิตย์ จากเรือนมรณะมาทับลัคนั่นเองนะคะอ่าอาจารย์ก็มองผลไปทางด้านแบบนี้นะคะก็ไม่ได้แปลถึงเรื่องของเสียหายเพราะว่านี่ไงมีดาวตัวช่วยอยู่นะคะถึงแม้เขาก็ก็ตามนิทานแล้วก็เขาเป็นคู่ศัตรูกันนิดนึงแต่ที่จริงอาจารย์ไม่ได้มองในมุมนั้นนะคะเรามองในมุมในแง่ของ สิ่งที่มันดีๆจะเกิดขึ้นได้เพราะว่า เขามีดาวตัวช่วยอยู่นะคะอาจารย์มองงั้นนะคะในดาวตัวช่วยอย่างพระฤหัสก็ช่วยเหลืออ่า พระศุกร์พระศุกร์มาถึงพระเสาร์อยู่แล้วในเมื่อมีดาวถึงกันเพราะว่าอะไรพระราหูเนี่ยตีโกนกับพระเสาร์นะคะ แล้วพระฤหัสมาอยู่เรือนพระราหูก็ต้องบอกว่าเขาถึงกันแล้วก็พระราหูอยู่เรือนของพระศุกร์อย่างเงี้ยนะคะมันก็มองในมุมดีอะนะคะพระเกศก็มากระตุ้นทำให้เกิดเขาเรียกว่าการเคลื่อนไหวไปในทางที่ดีในตำแหน่งคำว่าปุตตะอาจจะแปลว่าโชคลาภลาภลอยหุ้นหวยลอตเตอรี่การเสี่ยงโชคเกิดขึ้นในพบคำว่าบุตตะเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะโอเคค่ะเรามาดูอีกในช่วงประมาณวันที่สิบหกนะคะ สิบหก มกราคมนะคะ ดาวพระอังคารเนี่ย เดินไปที่ราศีธนูนะคะ อ่าดาวพระอังคารมาจากมาจากเรือนอะไรล่ะมาจากเรือนลาภะตอนแรกเขาอยู่ลาภะเป็นเกษตรอาจารย์ถึงบอกว่าชาวมังกรยังไงก็ดีอยู่แล้วนะคะแล้วทีนี้พอชาวอ่าพอดาวพระอังคารเนี่ย เดินมาที่คำว่าวินาศนะคะวินาศ พบความหมายนะคะถ้าอาจารย์มองนะคะเราต้องมองที่เรือนอื่นของพระอังคารพระอังคารด้วยนะคะพระอังคารมาจากเรือน พันธุใช่ไหมคะพันธุ ลาภะ พันธุลาภะอาจจะไปในแง่มุมมุมบวกนะ ทำไมถึงบอกมุมบวกล่ะ อ่านะคะทำไมถึงบอกว่าในมุมบวกในเมื่อมาเรือนวินาศ ก็เพราะว่าเรือนนี้เป็นเรือนของพฤหัส แล้วพฤหัสกับพระอังคารเขาเป็นคู่สมพลกันอยู่นะคะเมื่อลาภะมาอยู่วินาศนะคะพันธุมาอยู่วินาศก็อาจจะแปลข้อดีนะหนึ่งชาวมังกรบางท่านมีเกณฑ์ที่อู้อยากจะขาย บ้านขายที่ดินขายทรัพย์สินอะไรบางอย่างมานานแล้ว หรือขายรถคันนี้มันเก่าแล้ว อยากจะซื้อคันใหม่อยากจะเทิร์นคันใหม่ แปลมุมนั้นด้วยพระอังคารเป็นเรื่องของรถได้ด้วย เป็นเรื่องของรถนะคะ และพันธุก็แปลว่าบ้านรถที่ดินด้วยและพระอังคารก็ยิ่งยิ่งไปเน้นอีกนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะคะมันก็จะคลี่คลายลงเพราะมันอยู่เรือนวินาศมันก็แปลว่าเออจบไปอ่านะคะในสิ่งที่อยากจะทำมันก็ เกิดความสมบูรณ์ในแง่ของการสิ้นสุดปัญหานั่นเองนะคะ อยากขายทรัพย์สินอะไรบางบางอย่างหรือท่านเป็นนายหน้าขายบ้านขายที่ดินเนี่ย มันกับมุมในแง่ว่า ชาวมังกรจะได้เงินและผลประโยชน์มากขึ้น นะคะ พฤหัสอยู่เรือนการเงินแล้ว เขาเรียกว่าโยกกับพระอังคารอยู่เห็นไหมคะมันก็ส่งผลถึงกันแบบนั้น นะคะ พฤหัสมาจากเรือนสหชะการติดต่อการดิวอะไรมันก็สะดวกขึ้นนั่นเองนะคะความหมายในแง่ดาวเขาถึงกันนะคะโอเคค่ะวันที่สิบเก้านะคะส่งผลอะไรอีกเมื่อมีดาวย้ายอีกแล้วก็คือดาวพระศุกร์นะคะพระศุกร์เนี่ยเขาก็จะเดิน อ่านะคะเขาเดินเนี่ยมามาที่ราศีธนูเนี่ย เขาก็เป็นคู่ดาวที่สวยงามแล้วพระศุกร์ พระอังคารอ่าศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเป็นความหมายที่ดีเพราะเป็นคู่มิตรคู่ เขาเรียกว่าคู่ธาตุน้ำกันอยู่นะคะ ถึงแม้อันนี้จะเป็นคู่วิวาทะกันนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เสียหายเพราะมีตัวช่วยอยู่ก็คือพระศุกร์นะคะทีนี้จะให้ความหมายอะไร พระศุกร์เนี่ยนะคะพระศุกร์มาจากเรือนคำว่า อ่ากัมมะ เมื่อกัมมะวินาศเนี่ยนั่นแหละบางท่านที่อยากจะเขาเรียกว่าโยกย้ายงานอะกัมมะการเปลี่ยนแปลงงาน อ่านะคะถ้าใครอยากเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานก็มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นละ ผู้ใหญ่ก็จะให้การ มุมโยกนะคะ พฤหัสผู้ใหญ่นะคะ อ่าแล้ว พระพุธก็มาจากสุภะด้วยเห็นไหมท่านอาจจะถูกโยกย้ายไปตำแหน่งอื่นรับผิดชอบ อ่ามอบหมายงานอีกแบบหนึ่งจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ ผลักดันสนับสนุนท่านเพื่อไปสู่สิ่งที่ที่มันดีกว่าเกิดขึ้นทำไมมันดีกว่าก็พระอังคารมาจากเรือนลาภะไงคะมันก็ต้องดีขึ้นอ่าอะไรอะไรมันก็ต้องมั่นคงมากขึ้นนะคะเพราะมาจากเรือนพันธุความมั่นคงเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอ่านะคะหรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์อุ้ยอยากกลับไปทำงานที่ไกลบ้านเอ๊ะโทษทีใกล้บ้านอยู่ไกลบ้านมานานแล้วอย่างเงี้ยมันก็แปลว่ากลับไปตรงมุมนั้นได้ด้วยเพราะว่าอะไรนี่ไงดาวมรณะมากุมอยู่ดาวตัวเองเนี่ยมันก็แปลในมุมนั้นได้นะคะนี่ก็คือความหมายเรื่องของภพและดวงดาวที่จะส่งผลกับชาวมังกร นะคะ ทุกอย่างมันมันอาจจะเจอประเด็นปัญหาแต่มันก็มีทางออกอย่างอย่างแน่นอนอ่านะคะอาจารย์ต้องพูดว่าอย่างแน่นอนนะคะแต่ถ้าดาวคู่นี้อีกมุมหนึ่งอ่ะให้ระวังเรื่องของความรักบ้างนะคะ ความรักเนี่ยเมื่อดาวคู่คู่ คู่รักคู่เสน่หามาอยู่ด้วยกันเนี่ย นะคะอาจารย์มองว่า อืม อาจจะมีเรื่องของกุ๊กกิ๊กในที่ทำงานได้อาจจะมีคนมาปลื้มมาชอบแต่คนนั้นเขาโสดหรือเปล่านี่ต้องดูดีๆนิดนึงนะคะ ชาวมังกร นะคะ ท่านอาจจะเจอปัญหาในเรื่องแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ก็อาจารย์มองยังไงก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบมาทำให้ชาวมังกรเสียหายหรอกเพราะว่า มังกรมั่นคงอยู่แล้วไงคะเออมังกรก็น่าจะตัดสินใจอะไรได้ด้วยด้วยตัวเองเพราะว่าดาวพระเสาร์เป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นดวงดาวที่ค่อนข้าง วิเคราะห์อะไรนานๆเออนะคะประเมินสถานการณ์แบบยาวๆอยู่แล้วไม่ได้บุ่มบามที่จะตัดสินใจอะไรง่ายๆนะคะไม่ว่าจะมีใครเข้ามาแบบ อ่าเหมือนโปรยเสน่ห์ให้ก็ได้นะคะมองมุมนั้น ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอ่านะคะแต่ถ้าใครมีคนรักคู่รักอยู่แล้วก็ต้องระวังแต่ถ้าใครโสดนี่กลายเป็นผลดีไปอ่ะนะคะกลายเป็นผลดีไปเพราะว่าท่านอาจจะเจอใครเพราะเรื่องสังคมออนไลน์นะคะดาวพระพุธ อ่ามาจากสุภาหรือคนทางไกลคนละจังหวัดคนละประเทศคนละศาสนาเข้ามากุ๊กกิ๊กก็ได้ก็ก็มองในแง่ คือเรื่องลาภลาภ เขาเรียกว่าอะไรสัตว์สองเท้าเกิดขึ้นหรือลาภจาก เรื่องอื่นก็ได้ที่อาจารย์พยากรณ์ไปนั่นแหละโอเคก็เป็นเรื่องดีๆสำหรับมังกรนะคะก็ลอง ก็ลองเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องงานเรื่องของความรักของท่านได้นะคะก็คิดว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับ ชาวมังกรหรือทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังไม่มากก็น้อยนะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะอย่าลืมถูกใจกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ